สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูบิ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมีเรื่องสนุกๆ เกี่ยวกับเรื่องฝนมาให้เด็กๆ ได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆ พอรู้ไหมคะ ว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร วัฏจักรของการเกิดฝนเกิดมาจากดวงอาทิตย์แล้วก็น้ำ เมื่อน้ำโดนความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็จะระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ แล้วก็จะลอยตัวขึ้นไป ลอยขึ้นไปรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ เมื่อก้อนเมฆมากระทบกับความเย็น ก็จะกลั่นตัวมาเป็นฝนตกลงมาค่ะ อุปกรณ์ป้องกันฝนมีดังนี้ 1. ร่ม 2. เสื้อกันฝน 3. รองเท้าบูท สัตว์อันตรายที่มักพบในฤดูฝน คือ งู แมงป่อง ตะขาบ ถ้าเด็กๆ พบเห็นสัตว์เหล่านี้ เด็กๆ อย่าเข้าไปใกล้กันนะคะ เพราะสัตว์เหล่านี้อาจจะทำอันตรายให้กับเด็กๆ ได้ค่ะ ประโยชน์ของการเกิดฝนคือ สร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ใช้ในการเกษตรกรรม เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ โทษของการเกิดฝนคือ ในบางครั้งฝนอาจจะตกมามาก ทำให้เกิดพายุลมแรง ทำให้บ้านเรือนเสียหาย เกิดน้ำท่วม เกิดโรคระบาด เช่นโรคฉี่หนู หรือโรคไข้หวัด เด็กๆ เห็นไหมคะว่า ฝนมีทั้งประโยชน์และโทษ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เด็กๆ อย่าออกไปตากฝนกันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ